สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ามื้อนี้พ่อไหวก็อยู่ อ่าวัด ป่าวัดป่าสามัคคีหนองแก้วนะครับเนาะ อ่าแต่ว่ามื้อนี้เขามากราบไหว้องค์ ปู่ใหญ่ก่อนครับกราบไหว้ปู่ใหญ่ขอโชคขอลาภกับองค์ปู่ใหญ่ก่อน อ่าเดี๋ยวพ่อไหวก็สิพา อ่า เบิ่งตัวเลขต่างๆนะครับเนาะ ซึ่งตัวเลขมื้อนี้สิได้เอากับเลขที่หลวงปู่ใหญ่นะครับเด้อบ่ทันได้ถิ่มนะครับเลขที่หลวงปู่ใหญ่นี่สิเอาไว้ ไว้อยู่คือเก่าอยู่ครับ เอาไว้คือเก่าอยู่ครับบ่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 ทันได้ปล่อยเพราะว่าเลขตัวนี้รู้สึกว่าสิยั่งอยู่นะครับเนาะยั่งอยู่ แล้วก็ อ่า สิพาไปเบิ่งเลขตามพระพุทธรูปต่างๆนะครับตามพระพุทธรูปพอไว้ก็สิจับใส่ให้ชุดเดียวนะครับเด้อ ชุดเดียว แล้วก็เฮาก็ใช้วิจารณญาณการรับชมก็อย่าลืมละกดไลค์กดแชร์พอไว้นะครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ที่กดติดตามพอไว้หลายๆนะครับใกล้ใกล้สิได้แล้วครับใกล้สิได้แล้ว มีคนติดตามอยู่หกร้อยกว่าคนแล้วครับใกล้สิได้พันแล้วครับเลขอยู่สามร้อยกว่าคนก็ฮอดพันนะครับ <laughs> เมื่อเหลือหลายวันไหนเหลือสามร้อยกว่าคน <laughs> กดแชร์ไปหลายครับให้คนมีคนติดกดติดตามเอาพอไหวไปหลายแล้วก็อ่าเฮาก็เป็นสะพานบุญให้กับทุกๆคนนะครับเนาะเพราะว่าเฮา แชร์ไปนี่มันเป็นสะพานบุญนะครับสะพานบุญกับทุกๆคนเพราะว่า เพิ่นได้โชคได้ลาภแล้วเพิ่นก็สิมาทำบุญนะครับทำบุญนั่นนะเป็นสะพานบุญเฮาเป็นสะพานบุญอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ อืมเดี๋ยวนี้ก็อยู่ในวิหารหลวงปู่ใหญ่เมื่อกี้พ่อไหวก็ อ่ากล่าวคำ กราบไหว้องค์หลวงปู่ใหญ่เรียบร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวพ่อไหวสิพายางเบิ่งองค์พระพุทธรูปต่างๆครับพระแก้วมรกตครับเป็นรูปพระแก้วมรกตนะฮะอ่าแล้วก็เฮาสิกลับมาเบิ่ง ตัวเลขครับเลขธูปนะครับเลขธูปเลขธูปนี้อ่า ซีเมนต์พ่อไหวจุดไว้ตะดูดแล้วครับบ่แตกครับบ่แตกยังยั่งอยู่ครับคือเก่าครับเพราะว่าอ่าจุดไว้ตั้งแต่วันที่ อ่า สิบ เก้าหรือสิบแปดนี่แหละครับนะ ประมาณนั้นแหละพอไหวมาจุมามาทีแรกนะครับมาทีแรก อ่าพอไหวมานี่พอไหวสิมาอ่าวัดป่าหนองแก้วก่อนนี่ครับวัดป่าหนองแก้วแล้วก็ที่ไป อ่า สถานที่ต่างๆคือมันอยู่ไกลบ้านนะครับอยู่ไกลบ้านนะ แล้วก็ที่ไป อ่าวัดต่างๆนะครับต่างๆที่อยู่รอบๆบ้านเนี่ยนะครับบ่ไปไกลครับเพราะว่าย่านโควิดครับย่านโควิดนะผู้ใดอยู่บ้านก็ อ่าดีนิดนึงนะครับเด้อเพราะว่าเขาบ่ได้ไปสัมผัสอย่างอื่นเบิ่งคลิปเอาครับเบิ่งคลิปเอาเพราะช่วงนี้อ่าเฮา ไปใส่มาใส่ก็อันตรายครับอันตรายมันสินำเชื้อเข้ามาใส่ บ้านใส่ ลูกหลานเอ่อหรือว่าญาติมิตรสหายของเฮาเนาะครับเนาะในชุมชนของเฮา อ่า ให้เฮาเบิ่งคลิปเอาครับเบิ่งคลิปปลอดภัยดีกว่าครับเบิ่งคลิปเอามันเบิ่งคลิปเอาดีกว่าครับโอ้อันนี้เพิ่นเฮ็ด อัน นั่นงามไหมครับ เฮ็ดได้จากใบกล้วยเฮ็ดเคยเล่นยังไง นะครับเนาะเฮ็ดงามอยู่ครับ ได้โดนครับได้โดน นะครับงาม นะครับสถานที่นี้นะครับมาเอาคอยสิภาพเบิ้งตัวเลขครับเลขทูบครับเลขทูบนะครับเนาะ เบิ้งเลขทูบที่ยังยั่งอยู่อ่าแล้วก็สิพาไปเอาเลขวิหารหลวงปู่ใหญ่ครับแล้วก็สิพาไปเอา อ่าเลขอ่า อ่า กับพระพุทธรูปนะเอาพระพุทธรูปต่างๆครับนี่ครับอ่า เลขตัวนี้ยัง ยังอยู่นะครับว่านี่ ยังอยู่ครับยังบ่ไปใสครับ อ่า ยังงามคือเก่าครับเลขตัวนี้บ่ลบบ่เลื่อนนะครับ เลขทูบตัวนี้งามงามคือเก่านะครับเด้อ แต่ว่ามันอยากแหวงจักหน่อยนะครับมันอยากแหวงจักหน่อยแหวงหัวเลขเก่าจักหน่อยแหวงอ่า ข้างหน้าเลข ศูนย์จักหน่อยนะครับเนาะ มันอยากแหวงจักหน่อยแต่ว่าเฮาก็สิเอาจับไปใส่นะครับ อ่าเพราะไว้สิจับชุด เลขหานี่ชัดเจนครับเลขหานี่ชัดเจน ที่จัด ชุดหนึ่งคือเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับเนาะเพิ่มลงไปนะครับแล้วก็สิไปเอากับพระพุทธรูปอีกชุดหนึ่งครับสามตัวนะครับพระพุทธรูปต่างๆในสามตัวใส่กันครับใส่กันเข้าไปนะครับเนาะ อ่าแต่มีเก่ามีหาคือเก่าครับแต่ว่าตรง สิเปลี่ยนตัวหนึ่งครับเป็นแปดเขาใส่ครับ อ่าแปดเขาใส่เนาะครับเนาะ แล้วก็เท่ากับอ่า อย่าลืมใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อพอเห็นเป็นแนวทางนะครับเด้อเพราะว่าเขาอยู่บ้านละดีแล้วครับเบิ่งคลิปเบิ่งอย่างดีแล้วครับอ่าเบิ่งคลิปเอาครับค่อยๆสิบ่ไปเสี่ยงนะครับเนาะ บ่ไปเสี่ยงกับการติดโควิดที่ติดติดลูกติดหลานเฮาติดญาติติดพี่น้องเฮา ติดคนรอบข้างชุมชนในเฮานะครับนะครับเนาะเอา ไปครับตามพลอยไปครับพลอยสิพาไปเอาตัวเลขต่างๆครับ อ่ะมาครับบัดนี้อันนี้คือ อ่าวิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับเนาะวิหารหลวงปู่ใหญ่นี่ครับเรามาเฮาเขาก็มาเอาเลขที่ครับเลขที่ เลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่ครับ นะครับเอาเอาเลขที่เต็มๆเลยครับบัดนี้นะ สีลงให้หมดทุกตัวนะครับเลขเลขที่มือนี่สีลงให้หมดทุกตัวครับ อ่าลงลงนี่แหละครับบ่แม่นว่า อ่า ลงสิแล้วพอไว้สิไปจับสองตัวใส่นะครับแต่มันสิหลายจังน้อยเด้อครับเด้อคันจับสองตัวครับฮือสิไป เอ่อฮือบ่สั่นคันว่ามันหลายก็ตัดออกเอาเด้อครับเด้อตัวใดบ่มักก็ตัดออกนะครับเด้อ ให้เอาเข้าตัวตัวเข้ามักนะครับเนาะ เอาตัวที่เข้ามั่นใจครับให้มันซื้อวัตถุตัวมันมันมันก็ซื้อบ่เบิดแล้วนะครับเนาะซื้อมือหนึ่งเงินมันหน่อยนะครับเนาะ เอา อันนี้เป็นเลขที่วิหารครับให้เบิ่งครับเอาเข้าเราไปเลขเอาเอาไปเอาเลข กับองค์พระพุทธรูปทรูปต่างๆครับ ครับองค์พระพุทธรูปต่างๆนะครับร่วมกันแล้ว มันสิเป็นเลขสามตัวอยู่สองชุดนะครับเนาะ อ่าสองชุดสามชุดครับสามชุดเพราะว่าเป็นเลขทูบน้ำครับมีเลขทูบน้ำ อันนี้ก็หนึ่งเก้าห้านี่หนึ่งเก้าห้านี่เป็นชุดหนึ่งครับ อ่าเก้าศูนย์ห้าอีกชุดหนึ่งนะครับเนาะไปเอาอีกชุดหนึ่งครับไปตามเข้าไปไปครับ นี่ก็เป็นพระนารายณ์นะครับเนาะซึ่งพระนารายณ์นี่สิมีเลขน้ำกันอยู่สองตัวนะครับนั่นแหละพระนารายณ์นะครับเนาะที่ ที่เห็นเป็นตัวเลขครับมีอยู่สองตัว อยู่ใสที่ครับที่ อยู่หมองเก่าครับหมองรอยมาเอานี่นะครับนี่ อยู่มือนะครับเด้อ อยู่มือนี่สิมีศูนย์ก็มีหานะครับเด้ออ่า มันจะเป็นเลขลักษณะเป็นศูนย์ก็เป็นหาครับ พอไว้ก็สิจับเอา เอาตัวเดียวครับเอาตัวเดียวขั้นจากได้สองตัวก็เอาสองตัวนะครับเด้อ ศูนย์หาหาศูนย์นะครับเนาะ อ่าศูนย์หาหาศูนย์ผู้ใดมักสองตัวก็เอาสองตัวไว้นะครับเนาะมักศูนย์อยู่ครับเนาะ ถ้าคนมักศูนย์อยู่ก็เอาศูนย์ไว้พอไว้สิลงมาให้อยู่ครับศูนย์หาหาศูนย์นะครับเด้อ แต่ว่าสิจับตัวนี้เป็นตัวแรกคือเลขหาครับเลขหาเอาเลขหาก่อนเนาะ ครับอ่าตัวที่สองนี่พอไอสิบห้ามาเอาอยู่ที่พระทิพเนตรนะครับเด้อ อ่าพระทิพเนตรนี่สิมีเลขทั้งหมดอยู่ ถ้าเขาจับชุดเดียวเลยครับสิมีอยู่อ่าสามเก้าหานะครับสามเก้าหาอยู่ใส่เลขสามเก้าหาอยู่ฝ่ามือสามเลขสามครับ เลขเก้าก็อยู่ใต้ฝ่ามือนะครับตัวใหญ่แหละครับแล้วก็เลขหาก็อยู่ขาแท่นนะครับ ขาตั้งนี่ครับเนาะ แต่ว่าพอไหวสิจับเอา อ่า เดี๋ยวพอไหวสิพายเบิ่งเลขสามครับเลขสาม อันนี้บ่คือบ่คืออยู่กับพนาไล่เลยครับพนาไล่นี่ อ่าเป็นเป็นศูนย์ก็เป็น เป็นหาเลยครับแต่ว่าอันนี้เห็นเป็นสามชัดเจนเลยครับแต่ว่าพอไว้สิเอาตัวนี้ครับนี่ อ่าแต่ว่าผู้ใดมักสามเก้าหาก็เอาสามเก้าหานะครับเด้อ แต่ว่าพอไว้สิจับใส่เลขเก้าตัวนี้ครับเลขเก้า สามเก้าแล้วก็ไปเอาเลขแปดครับบัดนี้พอไว้สิเอ่อ พอไว้สิจัดจัดเป็นห้าเก้าแปดนะครับเด้อห้าเก้าแปดเนาะ เอาไปตามไปเอาเลขแปดครับมันตามไปเอาเลขแปด นี่ครับ จากพระคันธราชครับจากองค์พระคันธราชนี่ครับบัดนี้ เลขแปดนี่สิอยู่องค์พระคันธราชเนาะครับเนาะ อ่านี่ เลขแปดนี่สิอยู่ผ้าผูกเอวครับนั่นเห็นบ่ครับอ่าที่พ่อไหวเคยมาเอาแล้วนะครับ แต่ว่าเลขนี่มันบ่หนีไปไสครับสิอยู่กับนี่เลยครับ อยู่นี่ตลอดเลย มีอยู่กับองค์พระพุทธรูปต่างๆแล้วครับอัน อ่าเลขที่วิหารหลวงปู่ใหญ่ครับมีอยู่นี่แหละครับบ่ไปไสครับ อ่าพ่อไหวสิจัดมาเป็น เลข วิหารหลวงปู่ใหญ่นะครับเนาะ หนึ่งเก้าห้าครับ แล้วก็เลขธูปเก้าศูนย์ห้านะครับเนาะ แล้วก็เลข อ่าตรงพระพุทธรูปนี่จากพระนารายณ์ มาที่พระเนตรแล้วก็มาพระคันธราชนี่ครับพอสิจัดเป็นห้าเก้าแปดนะครับเด้อ ห้าเก้าแปดอ่าเป็นเลขสามตัวอยู่สิมีอยู่สามชุดนะครับเนาะแต่ว่าเลขสองตัวนี่มันจะมีอยู่ตัวนี้ตัวเดียวกันตัดไปตัดมากสิมีอยู่ประมาณจักแปดชุดนี่แหละขั้นมักก็ค่อยๆเล่นนะครับเด้อขั้นมักก็ค่อยเอานะครับเด้อบ่มักก็ได้เฮาก็ ปล่อยผ่านไป เฮาเลือกเอาตัวตัวเฮามักเนาะครับเนาะแต่ว่าขอสำคัญคือตัวเฮาบ่มักเด้อครับมันออกครับอืม ก็ไว้ก็ อ่าเฮ็ดให้ เบิ่งใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อเฮ็ดให้เป็นแนวทางซื้อครับอ่ามื้อนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายมื้อนี้ครับอ่าโค้งสุดท้ายแล้ว อ่าเฮาต้องมีตัวเลือกนะครับทางเลือกเขาแต่ว่าอยู่บ้านดีที่สุดนะครับเด้อเฮาบ่ไปใส่มาใส่ดีแล้วครับเพราะว่าโรคโควิดมันระบาดครับเอาเขาเบิ่งคลิปเอาครับเบิ่งคลิปเอาปลอดภัยกว่าครับ อ่าครับมีหยังกะย่างออกมาเล่นหน้าบ้านครับย่างกลับไปกลับมาพอบ่พอบ่เครียดนะครับเนาะพอบ่เครียดนะครับเอาอันนี้ตัวนี้นะครับเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคน หวังว่าสงกรานต์ปีนี้ก็บ่ได้เที่ยวเต็มที่ปานใดก็ให้มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อ คือปีใหม่ไทยเฮาเนาะครับเนาะปีใหม่ไทยเฮาแล้วก็ต้องเป็นจังซี่แหละครับโชคลาภมันเกิดแก่ เอฟ ซี พอให้ทุกคนทุกคนนะครับเด้อ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามๆนะครับเด้อสวัสดีครับ